ครับช่วงนี้นะครับก็คงเข้าสู่การออดิชั่นในรอบที่สองนะครับ
ค่ะ รอบที่สอง แต่มีอีกน้องคนหนึ่ง
ครับผม
ที่มาไม่ทันเวลาแต่เขามาแล้ว
ครับผม ครับผม
เราก็ไม่ต้องกั้นความสามารถของน้อง
ครับผม
ยินดีต้อนรับน้องคนต่อไปค่ะ
นายชนประคัตเรืองเดชเชิญครับ
สวัสดีครับแม่ใหญ่ สวัสดีครับพ่อใหญ่ครับ
ฮะ
พ่อใหญ่
ลงไปก่อนไปเอินไม่ด้วย
อายครับ
เออจะเสียคุยว่าโหกันได้ไหมเนาะ
เก่งผู้ใหญ่บ้านแล้วดังอยู่นี่แล้วผู้ใหญ่บ้านก็ได้
ชนประคัดเรืองเดช
ปะขั้นครับ
ประคัน
ครับ
มันคือสายส้น
คนคนละคนครับ
ฮะ
คนละคนครับ
คนเราคนบ่
อ๋อนี่ตีว่าน้องมาจากโกสุมมา
ครับ ครับผม
เอากระตา
โอ้สะพ่อบ่ต้องบอกเย่กับหูว่าตาโตมาจากโกสุม
เป็นยังครับหน้าตาดีป่ะครับ
บอลคือลิง
นั่นเอาไหมเต้นท่าบ่แหลมไหมเอา
โอ้ยอาจารย์แม็กกี้ว่าเป็นพญายแหลมด้วยเนี่ย
เต้นท่านั่นใจผ่านเลย
โอ้ย อันเจ้านี่กสิแมนมาตาลอันลอยเอ็ดได้เนาะ
ค่ะพวกงามหรอกเขาละเอ็ดพวกงามเหมือนสุกคนค่ะ
บอเจ้าคือโหวต
คืออย่างก็
คือโหวตครับ
เสียใจเด้อกูไม่ได้อยู่ร้อยเอ็ดเด้อ
เอาอยู่ใส่สันครับ
ฉันอยู่บัตรผลงามคุณเด้อ
เอาง่ายเต้เฮิงล่ะ
ง่ายมังหันนี่เด้อ
ครับ
พอดีหลักไปทำกันสิไปย่ำ
อันนั้นน้องติ๊กอันนี้น้องตับ
สิไปซื้อผ้าไหมทั้งหุ่นอยู่สะดอก
ให้ให้ให้เบ้าให้เริ่มเลยบ่ครับ
เออค่ะค่ะเอาเลยค่ะ
เอาละรายงานตัวไหมก็
คือ คือตื่นเต้น
ก็อ่านผิดอ่านถูกชนระบาดขั้นเนี่ย
ครับเรียนท่านคณะกรรมการครับและกะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับและกะสวัสดีพี่น้องครับที่รับชมอยู่ทางบ้านครับชื่อสายชนครับชนประคานเรืองเดชครับลูกแม่แดงครับ
โอ้ยลูกไม่ใช่แดงนี่ตี
ครับลูก
ฝากบอกถึงเมโตเนี่ยนะล่ะ
ว่าจังไดล่ะ
ไปทางไหนครับ
อุ้ยหมักดาตะค่อนเลยกูเบาคือซื้อซะเมโตเสื้อแดงมาตี
ครับซื้อแดงสายจวดครับ
โอ้ลูกกับแม่นี่สักอันเดียวกันอยู่ดอกว่าลูกกับตาดีคือแม่อยู่นะ
คือกันมองไดเจ้าว่า
มันด่าคนดีคือกัน
มองนี่มองคือกูมู
เออมันขับซื้อๆแล้วกันนะกับด่าข่อย
เตี้ย
อีแม่เราบอกว่าให้ล่าออกจากตลกจากหาสิบเปอร์เซ็นต์
เป็นยังล่ะ
แล้วก็มาสมัครเป็นพระเอกอีกจากหาสิบเปอร์เซ็นต์วางสิล่ะครับ
คอยสมัครน้ำได้บ่ลาออกจากโคศกสมัครพระเอกคือกันหรอปะ
อ่ะ ครับ
ลูก
เพราะ
ลูกไม่ใช่แดงฮะ
สั้นแต่
ลูกไม่ใช่แดง
ให้เริ่มเลยป่ะครับ
อะไร
ครับเชิญเลยครับ
เฮ้ยยังค่ะนี่กรรมการเห็นหงคอมเมนต์มาเนาะเนาะขอเสียงตบมือให้กับลูกแม่แดงสายจวด